เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์เหตุที่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไง แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมีความพร้อม ในด้านเสื้อเกราะเข็มขัดสองอาวุธในการปฏิบัติหน้าที่นะ
เป็นโรงพักเพื่อประชาชนไม่ใช่เพียงแค่เพื่อ
ได้ ตรงหน้า ไอ้ ยกอก อัพ ผม ร้อยตำรวจเอกวีระชัยมหาโยธิน รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ้านค่าย นำข้าราชการตำรวจภูธรสถานีตำรวจภูธรบ้านค่ายจำนวน 22 นายและมอบเสื้อเกราะพร้อมอุปกรณ์ในการปฏิบัติหน้าที่บัดนี้พร้อมแล้วครับ
โรงงานอุตสาหกรรม ผู้ประกอบการร้านค้า ร้านทอง ผู้นำท้องถิ่นจำนวน 40 ตัว เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 191,000 ให้แก่ข้าราชการตำรวจ เพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ และกล่าวให้โอวาทต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
อยากขับจีนนิ่งๆก่อนนะครับ
ขออีกภาพครับหนึ่งสอง
ระดับเหมือนเดิมนะมอบจะได้พร้อมกันอ่ะ1 2 3
นี่เป็นภารกิจที่ หนักสำคัญ ถ้าเราเห็นภาพสื่อในส่วนต่างๆก็จะเห็นว่าผบ.ตร.นะครับ ท่านดร.สุรชัย กิติเตชะอดีตสวระยอง นะครับ แล้วก็ยังเป็น คณะเชิญท่านประธานกตร.ครับคุณกระจะคอย
ครับก็สถานีตำรวจภูธรบ้านค่ายนะครับ ก็ได้มีความคิดที่จะจัดหาเสื้อเกราะ เข็มขัดเส้นที่2โล่กันกระสุนนะครับไว้ประจำสถานีตำรวจ เพื่อให้ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ได้นำไปใช้ ในการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในกรณีมีเหตุต่างๆ เพราะอะไรที่ต้องมีหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัย ในชีวิตของข้าราชการตำรวจก่อนนะครับก่อนที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือคุ้มครอง ปกป้องประชาชนให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนั้นมีความเสี่ยงเพราะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์เหตุที่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไง แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมีความพร้อม ในด้านเสื้อเกราะเข็มขัดสองอาวุธในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเขาสามารถ มีความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ หลังจากปฏิบัติหน้าที่กลับบ้านมาด้วยความปลอดภัยดูแลครอบครัวดูแลลูกเมีย นะครับ ก็สถานีตำรวจภูธรบ้านค่ายจึงได้จัดทำโครงการนี้นะครับ ได้ขอสนับสนุนงบประมาณต่างๆ จากผู้ประกอบการโรงงานผู้นำชุมชนท้องถิ่นนะครับ และก็บุคคลอื่นนะครับที่มีความเมตตากรุณาที่จะเห็นข้าราชการตำรวจนะครับ มีความปลอดภัย ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ผมในฐานะที่มาเป็นประธานกกตรนะฮะ ผมคิดว่าที่เข้ามาอยู่ตรงนี้นั้น ผมเองนั้นคิดว่าการที่มาเป็นกตตรนั้น เราจะอยู่ร่วมตำรวจให้เพื่อให้ตำรวจอยู่ร่วมกับประชาชนได้นั้น บางคนไม่ทราบบอกว่า กกตรคงมีพระเดชนะฮะ จริงๆไม่ใช่กกตรอย่างผมนั้น มีแต่พระคุณพยายามประสานงานกับ ให้ตำรวจนั้นอยู่กับประชาชนอย่างเป็นสุขนะครับจะเห็นว่าตำรวจบ้านค่ายยุคนี้ จะไม่มีเสียงครหา ในอดีตที่แล้วมาสมัยผมเป็นนักการเมืองมาโดยตลอดเนี่ย จะมีเรื่องฟ้องทุกวันตำรวจอย่างนั้น ตำรวจอย่างนี้แต่ปัจจุบันนี้เข้ามาในยุคหลังๆนี้ไม่มี มีแต่คำกล่าวชื่นชม ว่า ตำรวจเป็นของประชาชนจริงๆผมยังเคยพูดอยู่เสมอว่าอาชีพที่ น่าเห็นใจก็คืออาชีพตำรวจกับอาชีพพยาบาล เพราะว่าถ้าเรามีสิ่งดีๆเราก็ไม่มาหาตำรวจและเราก็ไม่มาหาพยาบาลนะครับ เพราะว่า มาพบตำรวจหรือพยาบาลเนี่ยก็มีแต่เรื่องที่ หนักมาแล้วทั้งนั้นถึงจะมาพบตำรวจนะครับเพราะนั้นในยุคนี้ผมเห็นว่าตำรวจของสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านค่ายนั้นได้ดูแลและให้บริการประชาชนอย่างเป็นกันเอง สมกับคำขวัญของตำรวจที่ว่าตำรวจคือมิตรของประชาชน และ การขอความร่วมมือจากบริษัทห้างร้านต่างๆใน อำเภอบ้านค่ายเนี่ย ทุกคนพอรู้ว่าจะต้องช่วยในของตำรวจในเรื่องกิจการของตำรวจเรื่องอะไรก็ดีนะครับก็จะเห็นว่าไม่ได้รับการปฏิเสธให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีผมก็รู้สึกภูมิใจว่าในยุคนี้นะครับตำรวจบ้านค่ายเป็นมิตรของประชาชนจริงๆครับขอบคุณครับ